สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสุภสิงห์อริยสิงห์ครับ
และดิฉันการ์ตูนสุกุลตามิสทาค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคยในรายการสูงวัยวาไรตี้ค่ะ
รายการที่จะช่วยคุณออกแบบชีวิตก้าวสู่ smart life ไปด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทางช่อง ALTV หมายเลข สี่ นะคะ หรือสามารถรับชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักและวิธีการเลือกซื้อประกันชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับรวมทั้งกฎสามข้อในการวางแผนการเงินเพื่อความมั่นคงในชีวิตระยะยาวนั่นเองนะครับไปติดตามชมทั้งหมดนี้ได้ในรายการสูงวัยวาไรตี้ครับ ในโลกของการลงทุนเรามักจะได้ยินคำเตือนคำนี้บ่อยๆนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับผลตอบแทนในอดีตอาจจะไม่ได้รับประกันผลตอบแทนในอนาคตนะฮะฉะนั้นผู้ลงทุนควรจะทำความเข้าใจของลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนครับ
เรื่องของการเงินนะคะ เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องวางแผนค่ะ เราจะปล่อยไปตามยถากรรมเนี่ยไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม การวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลหรือว่า Wealth Management จึงมีความสำคัญมากค่ะ วันนี้ค่ะตูเลยมีกฎ สาม ข้อนะคะ ของการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล ในแบบฉบับของคุณพงศธรธนวดีพัฒน์ ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง รีฟินมาฝากกันค่ะ
เรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องวางแผนนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้วางแผน แสดงว่าคุณคิดไว้แล้ววางแผนไว้แล้วว่าจะปล่อยให้มันไปตามโชคชะตาครับ นี่คือข้อคิดนะครับที่ผู้ใหญ่สอนมาแล้วผมก็ใช้มาเป็นคำในการเตือนสติให้กับตัวเอง ทั้งในเรื่องของการบริหารเงินส่วนตัว แล้วก็เงินของธุรกิจ ซึ่งรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมนพ พงศธรนะครับ พูดถึงวิธีการบริหารการเงินส่วนบุคคลของผมนะฮะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่เป็น how to นะครับ หรือว่าเป็นตำราที่บอกว่าทำตามนี้แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่มันเป็นวิธีการบริหารการเงินที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ ได้เอามาลองผิดลองถูกลองใช้ลองปรับมาใช้กับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ถ้าได้เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ โดยส่วนตัวนะครับ เทคนิคทางการเงินของผมเองเนี่ย ผมแบ่งออกมาเป็น สาม ข้อครับ ที่แบ่งเอาไว้ สาม ข้อเนี่ยก็คือตั้งใจว่าจะแบ่งขึ้นมาเพื่อให้เราได้เอาไปดูเอาไปใช้เองจริงๆจำได้จริงๆไม่ใช่ว่ามีกฎมีอะไรบัญญัติหลายข้อนะครับแต่ว่าสุดท้ายเอาไปใช้จริงไม่ได้อะไรอย่างนั้น โดยเรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งกันนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยก่อนที่เราจะเริ่มมาวางแผนหรือบริหารการเงินนั่นก็คือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนครับเหมือนเราทำธุรกิจเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากจะเติบโตเท่าไหร่เราอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ถูกไหมครับถ้าเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เราก็ต้องมีการวางแผนการเดินทางว่าจะเอาอะไรไป ขับรถขึ้นเครื่องบินขับมอเตอร์ไซค์ถูกไหมซึ่งถ้าเราเลือกที่จะเดินทางแบบไหนเนี่ยวิธีการทำขั้นตอนการดำเนินงานของเราแต่ละอย่างก็จะต่างกันเช่นถ้าจะขับรถไปก็ต้องตรวจสภาพรถเช็คดีๆว่าต้องเดินทางเส้นทางไหนถูกไหมครับอาจจะเช็คสภาพอากาศก่อนเช็คลมยางแต่ถ้าเราจะนั่งเครื่องบินก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเห็นไหมครับว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันส่งผลอย่างมากต่อการกระทำนะครับต่อพฤติกรรมของเราที่เราจะเดินทางไปตามเป้าหมายนั้นฉะนั้นพอมันเป็นเรื่องของเงินครับการวางแผนการบริหารการเงินเรื่องการเงินการวางเป้าหมายก็ต้องชัดเจนเหมือนกันถ้าเรื่องเงินเราไม่ได้วางแผนทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินในชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะเลื่อนลอยออกไปเรื่อยๆครับอย่างเช่นได้เงินเดือนมาเก็บบ้างไม่เก็บบ้างหรือว่าในแต่ละเดือนเนี่ยแบ่งไปเก็บเท่านี้เท่านั้นไม่เท่ากันนะครับสุดท้ายก็ปลายปีก็ค่อยมาดูแล้วก็บอกว่าเอ๊ะปีนี้เก็บเงินได้ไม่เยอะเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป้าหมายทางการเงินของเราเนี่ยมันเลื่อนลอยครับเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจนนั่นเองกับเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ไว้ก็คือเวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยมันก็จะมีทั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมแล้วก็นามธรรมนามธรรมเนี่ยอย่างเช่นสมมติผมบอกว่าสวยนะครับคำว่าสวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคำว่าหล่อคำว่าดูดีของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่คือตัวอย่างของคำว่านามธรรมฉะนั้นพอเป็นเรื่องของเงินครับคำว่านามธรรมก็อย่างเช่นผมอยากเก็บเงินให้มีเยอะๆนะครับผมอยากจะรวยผมอยากจะประสบความสำเร็จคำถามคือถ้าเราตั้งเป้าหมายอย่างนี้เนี่ยมันเป็นนามธรรมครับมันจับต้องไม่ได้เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราเดินทางมาหนึ่งปีสองปีแล้วมันใกล้ถึงเป้าหมายหรือยังเพราะว่ามันเป็นนามธรรมมันจับต้องไม่ได้แต่เป้าหมายที่เป็นรูปธรรมต่างหากครับที่เป็นเป้าหมายที่เวลาเราวางแผนแล้วเนี่ยเราจะดูได้ว่าตอนนี้เราทำมาหนึ่งปีสองปีมันใกล้เป้าหมายมากขึ้นหรือยังเราต้องปรับเปลี่ยนแผนไหมนะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าการตั้งเป้าหมายตั้งให้เป็นรูปธรรมก็อาจจะดีกว่าเช่นตั้งเป้าหมายว่าหนึ่งปีเก็บเงินได้เท่าไหร่สองปีสามปีเก็บเงินได้เท่าไหร่เอาตัวเลขนั้นมาตั้งเลยเช่นว่ามีเวลาเท่านี้เดือนเท่านี้ปีนะครับจะต้องได้เงินเท่านั้นดังนั้นหมายความว่าแต่ละเดือนก็ซอยๆลงมาว่าต้องเก็บเงินเท่าไหร่ต้องบริหารการเงินยังไงต้องหารายได้เสริมขนาดไหนถึงจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้นี่คือเทคนิคในการตั้งเป้าหมายนะครับทีนี้ถัดมาก็คือมาสู่ข้อที่สองนะครับนั่นก็คือมีเป้าหมายแล้วตอนนี้เราก็ต้องหาเงินมาให้ได้ตามเป้าครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายเทคนิคเลยถูกไหมครับบางคนก็ทำงานนะครับเก็บเงินเป็นวิธีการหาเงินวิธีการหารายได้หลักๆของเราบางคนก็อาจจะหาอาชีพเสริมนะครับทำธุรกิจเสริมบางคนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วก็อาจจะคิดต่อยอดธุรกิจของตัวเองหรือว่าคิดต่อยอดนะครับแตกไอเดียไปทำเป็นธุรกิจใหม่อันนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยว่าเรามีวิธีการหาเงินของเรายังไงแต่สิ่งที่สำคัญแล้วก็ลืมไม่ได้ก็คืออย่าลืมเอาเงินไปต่อเงินครับเพราะจริงๆแล้วในโลกใบนี้มันมีเครื่องมือทางการเงินอยู่เยอะมากเลยนะครับให้เราได้เลือกใช้กับคำศัพท์คำหนึ่งที่คุณจะไม่รู้ไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของพลังของดอกเบี้ยทบต้นครับคือมันไม่ใช่ว่าเราแค่ทำงานเก็บเงินนะครับหยอดกระปุกออมสินอย่างเดียวตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้าสมมุติเราเก็บเงินนะครับเดือนละ สองหมื่น บาทไปตลอดสิบปีเนี่ยเราก็จะได้เงินประมาณสองล้านสี่แสนบาทแต่ถ้าเราเอาเงินนั้นนะครับไปลงทุนนะครับไปทำอะไรก็ตามที่มันได้ดอกเบี้ยนะครับได้ผลตอบแทนสมมติเช่นว่าเล่นหุ้นนะครับหรือว่าลงทุนกองทุนได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็ทบต้นไปทุกปีก็คือเงินก้อนแรกเอาเข้ามาลงทุนนะครับเท่านี้ มีดอกเบี้ยนะครับงอกขึ้นเป็นเท่านี้แล้วก็เงินก้อนนี้นะครับที่มันมีดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยบวกกับเงินลงทุนก้อนใหม่ที่เราทบเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยดอกเบี้ยมันก็จะยิ่งทบกันเข้าไปเรื่อยๆเมื่อกี้ผมบอกว่า สองหมื่น บาทถ้าเก็บออมไปตลอดสิบปีก็จะได้เป็นสองล้านสี่แสนบาทถูกไหมครับแต่ถ้าเงิน สองหมื่น บาทต่อเดือนนี้นะครับเราเปลี่ยนไปลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ได้ผลตอบแทนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผ่านไปประมาณสิบปีทบต้นทบดอกกันไปนะครับก็จะเป็นเงินถึงสามล้านแปดแสนบาทเราก็จะเห็นว่าสมมติคนสองคนครับเรียนจบมาด้วยกันนะครับเก็บเงินเดือนละเท่าๆกันเลยคนแรกเก็บเงินเฉยๆนะครับไม่ได้วางแผนอะไรว่าจะเอาเงินไปต่อเงินกับอีกคนหนึ่งนะครับวางแผนเอาเงินไปต่อเงินไปลงทุนหุ้นกองทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผ่านไปสิบปีครับสองคนนี้คนแรกมีสองล้านสี่อีกคนหนึ่งมีสามล้านแปดซึ่งสำหรับผมส่วนตัวนะครับผมก็มองว่ามันต่างกันมากดังนั้นการวางแผนบริหารการเงินมันไม่ใช่แค่ตั้งเป้าหมายชัดอย่างเดียวแต่ว่ากลยุทธ์วิธีที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นก็สำคัญเหมือนกันแล้วก็ข้อสามนะครับข้อสุดท้ายนั่นก็คือวิธีการบริหารจัดการความเสี่ยงครับในบรรดาเทคนิคการบริหารการเงินทั้งหมดสามข้อเนี่ยผมพบว่าข้อที่สามคือเรื่องของความเสี่ยงเป็นเรื่องที่ทุกคนมองข้ามมากที่สุดเพราะรู้สึกว่าเรื่องความเสี่ยงเป็นเรื่องไกลตัวนะครับเหตุผลที่ผมมองว่าข้อนี้เป็นข้อสำคัญนั่นก็เป็นเพราะว่าสมมติเราวางแผนการเงินครับอยากจะไปถึงเป้าหมายตรงนี้นะครับเก็บเงินเก็บเงินนะครับกำลังวิ่งเพื่อที่จะไปถึงเส้นชัยถูกไหมสมมติมันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับเช่นเราป่วยหนักเราอะไรขึ้นมาสมมติอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเราเป็นมะเร็งหรือว่าโรคร้ายแรงแล้วกันนะครับเงินเก็บที่เราเก็บมาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่รู้ว่ามันต้องใช้เยอะแค่ไหนถูกไหมในการไปรักษาโรคร้ายแรงครั้งนั้นมันอาจจะใช้เยอะกว่าที่เราเก็บมาก็ได้หรือพูดง่ายๆสมมติเราตั้งเป้านะครับศูนย์ถึงร้อยตรงนี้นะครับเราเก็บมาสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปรากฏว่าเราป่วยเราเป็นอะไรเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาเนี่ยเงินเก็บ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเก็บมาเนี่ยมันอาจจะต้องกลับไปนับศูนย์ใหม่เลยก็ได้ถูกไหมครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าการเจ็บป่วยในครั้งนั้นมันจะต้องใช้เงินของเราเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนและแน่นอนว่าถ้าสมมติจาก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บได้เมื่อกี้มันลดลงไปหรือมันหายไปหมดเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มต้นวางแผนนับหนึ่งกันใหม่ตั้งแต่แรกทำให้หลายๆคนรวมถึงตัวผมเองที่ผมจินตนาการไปในอนาคตว่าผมกำลังวิ่งไล่ตามเป้าหมายและผมก็สะดุดอย่างหนึ่งแล้วทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ผมก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ท้อแล้วก็ไม่อยากทำแล้วก็ได้นะครับคำถามคือความเสียหายตรงนี้มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่เราไม่รู้เลยนะครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะกินมูลค่าเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติผมถามง่ายๆว่าเอ๊ะถ้าสมมติมันมีวิธีการป้องกันความเสี่ยงเช่นเรื่องของการเจ็บป่วยเนี่ยมันก็มีเรื่องของประกันสุขภาพถูกไหมอ่ะเราอาจจะจ่ายประกันนะครับเดือนละหลักหมื่นบาทต่อปีแน่นอนว่าเงินเก็บในแต่ละปีเนี่ยเราได้เท่าไหร่ไม่รู้เราก็ต้องแบ่งออกมาหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะเอาไปจ่ายประกันแน่นอนว่ามันก็ต้องหักเงินส่วนนี้ไปแต่สิ่งที่ผมมั่นใจได้ก็คือว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เราเก็บเงินไปเท่านี้แล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นว่าเราเจ็บป่วยร้ายแรงอะไรขึ้นมาผมมั่นใจว่าเงินที่ผมสะสมมาตลอดเนี่ยมันยังอยู่กับผมนะครับเพราะว่ามันมีประกัน cover ความเสี่ยงตรงนี้อยู่ฉะนั้นมุมมองผมเองผมก็มองว่ามันคือเครื่องมือทางการเงินอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นเหมือนกับภาคธุรกิจนะครับเราเห็นข่าวหลายๆครั้งนะครับว่า ทำธุรกิจมาไฟไหม้ทีเดียวทุกอย่างหายหมดคำถามคืออ้าวทำไมบริษัทใหญ่ๆหลายครั้งที่เราเห็นข่าวอย่างเช่นไฟไหม้เอ่ยน้ำท่วมเอ่ยนะครับแต่เขายังสามารถที่จะพลิกฟื้นกลับมาได้นะครับหลายครั้งเงินที่เข้ามาจุนเจือบริษัทของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมันก็คือเงินที่ได้มาจากประกันนั่นเองเพราะเขารู้ดีว่าธุรกิจที่ทำไปอยู่เนี่ยถ้ามันเกิดสะดุดขึ้นมาเขาต้องกลับไปเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยเขาอาจจะทำไม่ได้แต่ถ้าเขาแบ่งเงินบางส่วนนะครับเพื่อเอาไปซื้อการป้องกันความเสี่ยงนี้ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเขาก็ยังจะสามารถเดินตามเป้าหมายเดิมที่เขาวางแผนไว้ได้นั่นเองนะฮะนี่ก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ
กฎสามข้อของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะคะก็เริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่งค่ะเราจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นรูปธรรมสามารถวัดผลได้นั่นเองส่วนข้อสองค่ะเราจะต้องพยายามหาให้ได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยทีเดียวข้อสามก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงค่ะซึ่งการบริหารจัดการความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือการทำประกันชีวิตนั่นเองซึ่งถือเป็นการออมเงินรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะและยังสามารถใช้ประโยชน์เป็นเงินยามฉุกเฉินของเราได้อีกด้วยค่ะ
ในปัจจุบันนะครับมีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตให้เลือกมากมายเลยนะครับโดยมีหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการการกำกับและการส่งเสริมประกอบธุรกิจประเภทประกันภัยนะครับหรือว่าคปภ.นะครับจะคอยให้คำปรึกษานะครับสำหรับผู้ที่ทำประกันแล้วก็ผู้ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับประกันภัยประกันชีวิตครับ
ซึ่งปัญหาอันดับต้นๆในการเลือกการทำประกันในยุคนี้นะคะก็คือผู้ที่ทำประกันส่วนใหญ่ไม่ค่อยศึกษาข้อกำหนดของประกันภัยให้ละเอียดค่ะซึ่งส่งผลให้เกิดเรื่องของกรมธรรม์ไม่คุ้มครองนะคะหรือว่าไม่ตรงกับความต้องการนั่นเองค่ะ
ครับ
ดังนั้นก่อนตัดสินใจทำประกันค่ะจำเป็นจะต้องรู้ข้อมูลของผลิตภัณฑ์ประกันในแต่ละประเภทนะคะแล้วก็เลือกให้เหมาะกับตัวคุณเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ เรียนสายคุณสมพงษ์คงยิ่งค่ะ
ครับครับ
ดิฉันอุทิศยาคิดไกล ใบอนุญาตเลขที่ โอ ไอ ซี หนึ่งหนึ่งแปดหก
ครับ
สนใจไหมคะ
กำลังมองหาอยู่เลยครับ จริงเหรอครับ ตกลงทำครับ ขอบคุณครับ
ฮันแน่ ผมว่าหลายคนเนี่ยคงเป็นนะครับ เลือกซื้อประกันชีวิตโดยที่ไม่ศึกษาให้รอบคอบ ดูที่ความคุ้มค่าของโปรโมชั่น แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆเป็นหลัก ทั้งที่การทำประกันชีวิตเนี่ยสำคัญมาก อันดับแรกเลยนะครับ ต้องสำรวจความต้องการของตัวเองก่อนเลย ว่าเราเนี่ยจะซื้อประกันแบบไหน แล้วก็เหมาะกับประกันแบบไหน เพราะว่าประกันเนี่ยมีหลากหลายประเภท แล้วก็มีจุดประสงค์ของประกันที่แตกต่างกันออกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพ จะเน้นทำเพื่อลูกหลาน ในกรณีที่เราเสียชีวิต ประกันแบบเงินได้ประจำ เน้นการทำประกันเพื่อการเกษียณ ประกันแบบชั่วระยะเวลา เน้นการคุ้มครองภัยจากการเสี่ยงชีวิต และประกันแบบสะสมทรัพย์ เน้นการออมเงินทั้งในระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวครับ เราควรมองหาบริษัทประกันที่มีประวัติดีและมั่นคง เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องส่งเบี้ยให้ทุกๆปี รวมถึงเข้าไปตรวจสอบตัวแทนประกันด้วยว่าได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายและทางคปภ.กำหนดไว้หรือเปล่า เราต้องตรวจสอบวงเงินคุ้มครองนะครับในกรณีที่เราเสียชีวิต ว่าคนข้างหลังเราเนี่ยมีเงินใช้เพียงพอหรือเปล่า รวมถึงตรวจสอบเบี้ยประกันภัย เลือกแบบแผนตามที่เราจ่ายไว้ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายเบี้ยประกันทุกๆปีตามที่สัญญากำหนด ไม่ว่าจะเป็น สิบ ปีหรือ สิบห้า ปี ส่วนนี้สำคัญมากๆนะครับ ถือว่าเป็นพระเอกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเอกสารหลักฐานของผู้ถือกรมธรรม์เนี่ยจะทำให้เราทราบถึงสิทธิ์ ข้อตกลง เงื่อนไขผลประโยชน์ต่างๆ ที่เราจะได้รับจากการทำประกัน ซึ่งถึงแม้นะครับว่าจะมีรายละเอียดที่เยอะมากๆเนี่ยแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราสามารถจำง่ายๆได้ สาม ข้อนะครับหนึ่งนะครับคือส่วนสรุปกรมธรรม์สองคือส่วนรายละเอียดผลประโยชน์ สามคือส่วนตารางมูลค่ากรมธรรม์ประกันภัยครับ แม่ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะแต่เราก็สามารถคืนกรมธรรม์ได้ภายใน สิบห้า วัน นับจากวันที่เราได้รับกรมธรรม์นะครับ หรือจะเรียกว่า free look period ซึ่งทำให้เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ ถ้าเกิดเราซื้อผ่านช่องทางทั่วไปเนี่ยจะสามารถ free look ได้ สิบห้า วัน แต่หากซื้อผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยจะสามารถ free look ได้ สามสิบ วันเลยครับ แต่หากเกินจากระยะเวลานี้แล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถคืนกรมธรรม์ได้แล้วครับ เห็นไหมครับว่าการเลือกซื้อประกันภัยเนี่ยมีหลายอย่างมากๆเลยที่ต้องศึกษา เพราะฉะนั้นตอนเลือกเนี่ยอย่าเลือกแค่ความคุ้มค่านะครับ ต้องเลือกคุ้มครองด้วย
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะพอเราทำประกันชีวิตแล้วเขาคุ้มครองในเรื่องของสุขภาพหรือเปล่านะครับเหมือนที่เราทำประกันสุขภาพคำตอบก็คือเราต้องกลับไปดูที่กรมธรรม์ครับว่ามีสัญญาเพิ่มเติมในการคุ้มครองเรื่องสุขภาพหรือไม่นั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งคุณพิชาสิริโยธินนะคะผู้อำนวยการบริหารสมาคมประกันชีวิตไทยจะมาอธิบายถึงความคุ้มครองด้านสุขภาพในกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือที่เราเรียกติดปากว่าประกันสุขภาพให้ฟังกันค่ะ
ความคุ้มครองทางด้านสุขภาพ สามารถเลือกซื้อได้ครับ จากบริษัทประกันชีวิต ที่ทำธุรกิจอยู่ในอยู่ในประเทศไทย ไม่ยากเลยครับ เพียงแต่ท่าน อาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่บริษัท หรือผ่านคนกลาง ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนประกันชีวิต หรือนายหน้าประกันชีวิต บริษัทประกันชีวิตหลาย ๆ บริษัท มีความคุ้มครองหลากหลาย เราไล่ตั้งแต่เด็ก ในวัยแรกเกิด ขึ้นมาเรื่อย ๆ จนกระทั่ง บางกรณี ถึงคนชราในวัยอายุ เจ็ดสิบห้า ถึง แปดสิบ ปี ต่างๆ เหล่านี้ครับ จะครอบคลุมช่วงเวลาอายุของท่าน ไม่ว่าท่านเจ็บป่วยในช่วงเวลาไหน ถ้าเผื่อเรามีแผนความคุ้มครองทางด้านสุขภาพรองรับไว้ จะเป็นการบรรเทาได้ แล้วความคุ้มครองล่ะครับ ท่านจะเลือกซื้อความคุ้มครองแบบไหน มีหลายแบบครับ มีทั้ง แบบในกรณีที่ว่าเรารักษา ตัวแบบผู้ป่วยนอก รักษาตัวแบบผู้ป่วยใน หรือ แบบ คุ้มครองโรคร้ายแรง การเลือกแบบ ความคุ้มครอง สามารถกระทำได้หลากหลายครับ ท่านจะต้องพิจารณาถึงความจำเป็นสำหรับตัวท่านเป็นหลักผมขอทำความเข้าใจก่อนนะครับเรื่องของความคุ้มครองแบบเหมาจ่าย คงแยกออกมาเป็นสองกรณีด้วยกัน กรณีที่หนึ่ง ก็คือในกรณีของ ผู้ป่วยนอกที่เราเข้าไปรักษาพยาบาลเฉพาะครั้งไปพบหมอเฉพาะครั้งแล้วก็กลับออกไป จากเดิม อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของค่ารักษาพยาบาลในแต่ละครั้งเช่นท่านซื้อความคุ้มครองสำหรับการรักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี ครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน บาท สามพัน บาท สี่พัน บาทแล้วแต่กรณี ในเงื่อนไขกรมธรรม์ จะมีกำหนดไว้ว่าการรักษาพยาบาลประเภทนี้ บริษัทยินยอมจ่ายให้ไม่เกิน สามสิบ ครั้งต่อปี กับอาจจะมีอีกลักษณะหนึ่งที่เกิดขึ้นมาอาจจะบอกว่าค่ารักษาพยาบาลในฐานะผู้ป่วยนอก เหมาจ่ายทั้งปี สองหมื่น บาท สองประเภทนี้แตกต่างกันอย่างไรการรักษาพยาบาลในแต่ละครั้งสมมุติว่าท่านเลือกซื้อแบบประกันอยู่ที่ความคุ้มครอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ว่าท่านเจ็บป่วยมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ บริษัทประกันชีวิต จะจ่าย เงินชดเชยค่ารักษาพยาบาลนี้ให้แก่ท่านต่อครั้งไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าท่านเลือกแบบเหมาจ่ายท่านไม่ต้องกังวลเลยว่าในการเข้ารักษาตัวในฐานะ ผู้ป่วยนอกแต่ละครั้งจะมีค่าใช้จ่ายเป็นเงินเท่าไหร่เพราะบริษัทประกันชีวิตจะจ่ายเงินให้แก่ท่าน ตามวงเงินที่จ่ายจริงแต่เมื่อรวมแล้วทั้งปี ไม่เกินจำนวนที่ระบุไว้แล้วแต่กรณี ในกรณีค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายกรณีที่เป็นผู้ป่วยในหรือ ไอ พี ดี จากเดิมเราจะฟิกอยู่ที่ ค่าห้องเป็นหลัก เช่นท่านจะเลือกซื้อความคุ้มครอง ไอ พี ดี ที่ค่าห้องอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะเป็นค่าห้องอยู่ที่ สามพัน บาท สี่พัน บาท ห้าพัน บาทหรือแต่ละกรณี ซึ่งความคุ้มครองต่างๆจะแปรผัน ตามค่าห้องที่ท่านเลือก ซึ่งผู้เอาประกันภัยบางรายอาจจะสับสนหรืออาจจะสงสัย ว่า ในเมื่อฉันเข้ารักษาตัวผ่าตัดในแต่ละครั้ง ทำไม ฉันยังจะต้องจ่ายเงินส่วนต่างในกรณีที่ต้องออกจากโรงพยาบาลอีกแล้วครับล่าสุดครับ บริษัทได้พัฒนาแบบขึ้นมา เป็นเรื่องของการเหมาจ่าย ยกตัวอย่างเช่น ท่านเลือกซื้อความคุ้มครองแบบเหมาจ่ายอยู่ที่สิบล้านบาทนั่นหมายความว่า ต่อหนึ่งครั้งที่ท่านเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ กระบวนการตั้งแต่ที่ท่านเข้าไปนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล เรื่อยๆผ่านมาการที่แพทย์เข้ามาเยี่ยมมีค่าผ่าตัดเกิดขึ้นมีค่าต่างๆ ต่างๆตามมาเกิดขึ้น บริษัทประกันชีวิต จะไม่มองละครับว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่ จะมองยอดรวมทั้งก้อน เช่นท่านอาจจะเลือกวงเงินอยู่ที่หนึ่ง สิบล้านบาท สุดท้าย ค่ารักษาพยาบาลเกินกว่าสิบล้านบาทไหม ถ้าไม่เกินกว่าสิบล้านบาท ท่านสามารถได้รับคุ้มครองเต็มตามจำนวนนั้น ทีนี้สำหรับบุคคลที่มีสวัสดิการอย่างอื่น เช่นข้าราชการหรือประกันสังคมอยู่แล้ว ท่านอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญของการประกันแบบเหมาจ่ายท่านอาจจะเลือกซื้อแบบเดิมก็ได้เป็นยอด top up จาก ที่ท่านต้องการเสริมจากสวัสดิการที่ท่านได้รับก่อนทำประกันชีวิต ควรศึกษาเงื่อนไขของกรมธรรม์ให้รอบคอบ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนประกันชีวิตหรือบริษัทประกันชีวิตที่ท่านประสงค์จะทำประกันด้วย
สรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ประกันชีวิตเนี่ยก็จะให้ความคุ้มครองตรงตามชื่อเลยค่ะคุณผู้ชม คือเราจะได้ผลตอบแทนก็ต่อเมื่อเสียชีวิตนะคะ หรือมีชีวิตอยู่รอดตามระยะเวลาที่กำหนดในกรมธรรม์นั่นเองค่ะ
ขณะที่ประกันสุขภาพเป็นสัญญาเพิ่มเติมจากกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับจะให้ความคุ้มครองในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับเงินชดเชยรายได้จากการที่เราไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับโดยจะพิจารณาจากสุขภาพและก็อายุของผู้เอาประกันภัยนั่นเองครับทั้งนี้นะครับต้องดูรายละเอียดที่ปรากฏอยู่ในกรมธรรม์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคุ้มครองสัญญาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ผลประโยชน์ในกรมธรรม์อย่างละเอียดครับช่วงเป๋าตุงสูงวัยวันนี้นะครับมีข้อสงสัยว่าถ้าเป็นสมาชิกกอชได้รับสิทธิ์เงินบำนาญแล้วนะครับผมยังสามารถได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้หรือไม่นะครับวันนี้ไปติดตามคำตอบกันครับ
ถามมาว่าถ้าสมมติว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับผมเป็นสมาชิกกอชอยู่ด้วยนะครับแล้วหลังจาก หกสิบ ปีเกษียณอายุไปยังได้เบี้ยผู้สูงอายุอยู่หรือไม่ครับ
คำตอบนะคะคือได้แน่นอนค่ะ หากคุณอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ นอกจากคุณจะได้รับเงินบำนาญจากกชแล้วนะคะ และยังมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดด้วยค่ะ และสำหรับสมาชิกท่านไหนนะคะ ที่มีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะติดตามโปรโมชั่นดีๆจากกชนะคะ สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ Official ไลน์ กอช ค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมี Facebook ของกอช และแอปพลิเคชันของกอช ที่สำคัญนะครับใครที่มีข้อสงสัยสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ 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 ในวันและเวลาทำการครับ
อย่าลืมนะคะ คุณออม
รัฐช่วยออม
คุณได้บำนาญค่ะ
คำตอบก็คือหากคุณผู้ชมเป็นสมาชิกกอชนะคะแล้วก็ได้รับสิทธิ์เงินบำนาญก็ยังสามารถรับเบี้ยผู้สูงอายุได้ตามปกติเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
ใช่แล้วครับและในช่วง Keep Going วันนี้นะครับจะชวนไปสัมผัสบรรยากาศดีๆของชุมชนคุณธรรมบ้านไร่เหนือนะครับตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่นนะครับและยังมีกิจกรรมมากมายนะครับที่ให้ทุกคนในชุมชนนั้นได้รักษาต่อไว้ครับผมจะน่าสนใจยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
ชุมชนคุณธรรมบ้านไร่เหนือซึ่งเดิมบ้านไร่เหนือเป็นพื้นที่ที่ประชาชนประกอบอาชีพทำไร่กันเป็นส่วนมากจึงเรียกว่าบ้านไร่เหนือตั้งอยู่หมู่ที่สี่ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ประชาชนนับถือศาสนาพุทธ ปกครองโดยระบบเครือญาติ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตปกครองของเทศบาลตำบลคลองทรายขาว เป็นพื้นที่ราบเชิงเขาติดกับเทือกเขาบรรทัดในหมู่บ้านมีบรรยากาศร่มรื่นเขียวขจี บ้านเรือนสะอาดคนในชุมชนมีอัธยาศัยที่ดีเป็นชุมชนที่มีนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี ปัจจุบันมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเช่นขวนสวรรค์ตาแก้ว ขวนนกเต้น ภูรุ่งแจ้ง วิวสายหมอก
เดี๋ยวก็ไปต่อกันที่น้ำตกนะคะ
น้ำตกหนานรูด ในยามรุ่งอรุณสถานที่ท่องเที่ยวจะเต็มไปด้วยหมอกหรือที่เรียกว่าทะเลหมอกมีนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีทำรายได้ให้กับชุมชนในแต่ละปีมากมาย
เชิญทุกคนนะคะมาเที่ยวบ้านไร่เหนือ ถ้าทุกคนมาพัทลุงไม่ถึงบ้านไร่เหนืออำเภอกงหราของเรานี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
มีที่พักพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวให้มีความสะดวกสบายในรูปแบบรีสอร์ทโฮมสเตย์ พร้อมทั้งมีบริการอาหารพื้นบ้านผักปลอดสารพิษเป็นการดูแลสุขภาพให้แก่นักท่องเที่ยวอีกด้วย ชาวบ้านในชุมชนคุณธรรมบ้านไร่เหนือได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต จึงทำให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันประกอบสัมมาชีพปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เช่นเกาะนารอบมีการเลี้ยงปลาแบบอาศัยน้ำจากน้ำตกไหลเวียนตลอดเวลาหรือที่เรียกว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาอย่างไรอย่างนั้น เครื่องจักสาน สวนฝรั่งของคุณอุไรเพชรสัง สวนขนุนทองประเสริฐ ถั่วลิสงของคุณป้าเปี่ยมภูมินวล และบริเวณรั้วบ้าน ผักสวนครัวรั้วกินได้ ซึ่งมีกันอยู่ทุกครัวเรือน มีภูมิปัญญาชาวบ้านเช่น กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรง กลุ่มเครื่องแกง และชุมชนยังมีตลาดที่เรียกกันว่า ตลาดนัดหน้าปั๊มน้ำมัน ตลาดนัดสองศาสนา เป็นพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆ ก็จะนำสินค้ามาจำหน่ายที่ตลาดแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารพิษ ขนมไทยแต่ดั้งเดิม อาหารการกินที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีเยาวชนที่มีความสามารถในการร้อยลูกปัดมโนรา มาทำเป็นเครื่องประดับ และมีร้านอาหารที่มีบรรยากาศแบบธรรมชาติ เช่น ร้านสวนเสเมี่ยงปลาเผา ร้านหนำลุง
ในนามชุมชนคุณธรรมต้นแบบบ้านไร่เหนือขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศนะครับเพื่อมาเที่ยว ชมสถานที่ท่องเที่ยว สำหรับคนที่ท่านท่านทุกคนที่ได้ได้ได้ติดตามชมคลิปนี้อยู่ขอเชิญทุกท่านทุกคนนะครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นชุมชนที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำถิ่นที่น่าไปเรียนรู้อีกที่หนึ่งด้วยเลยครับ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่รายการสูงวัยวาไรตี้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ค่ะอย่าลืมติดตามชมรายการสูงวัยวาไรตี้เป็นประจำนะคะทางช่อง ALTV หมายเลขสี่หรือสามารถรับชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี นะคะ
วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ